เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับน่าจะเคยเห็นผลไม้หรือว่าผลผลิตบางอย่างในเกม Grow a Garden ที่มันมีขนาดใหญ่มากๆนะครับสำหรับบางคนเนี่ยใหญ่แทบจะทะลุ map เลยก็มี แต่พอวิ่งวนกลับมาที่สวนของเรานะครับใช่เลยครับทำไมขนาดมันเล็กเหลือเกิน จริงๆ แล้วคำถามนี้เนี่ยมันก็อยู่ในใจผมมาสักพักแล้วนะครับว่าทำไมผมปลูกตั้งนานนะครับสภาพมันไม่เคยใหญ่เท่ากับที่คนอื่นเนี่ยเขาทำใหญ่กันสักทีนะครับเพราะฉะนั้นครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มขนาดที่หมายถึงขนาดของผลไม้หรือว่าผลผลิตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรืออะไรก็ตาม โดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ไปทำการสอบถามเพื่อนๆที่อยู่ใน map มานี่แหละนะครับเห็นใครมีต้นไม้ผลไม้ใหญ่ๆอะไรแบบนี้ผมก็ไปถามเขานะครับว่าทำยังไงให้มันใหญ่ได้ขนาดนี้ดูสิทำไมมันสูงได้ขนาดนี้ แล้วก็รวมถึงที่ผมเนี่ยไปหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้ก็ได้วิธีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากที่ผมลองวิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าขนาดของผลผลิตของผมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจากดอกเดซี่อะไรอันนี้มันชื่ออะไรนะ Rosy Delight นะครับผมจะให้ดูขนาดปกติก่อนละกันนะครับปกติแล้วเนี่ย Rosy Delight ขนาดมันจะประมาณนี้นะครับเอามาวางเทียบกันเลยละกันนะครับนี่คือ Rosy Delight ขนาดปกตินะครับนี่แบบนี้ แต่ว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้วิธีการทำมานะครับขนาดของมันก็ใหญ่เพิ่มมาเป็นขนาดนี้เลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีทั้งหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนจะไปรู้วิธีว่าทำยังไงนะครับผมขอบอกเพื่อนๆก่อนละกันว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง DDEEDShop ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูกผล candy เมล็ดต่างๆรับ gift game pass เติม Robux แท้เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้น้อยมากๆนะครับไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยก็คือสปริงเกอร์นั่นเองนะครับและต้องใช้สปริงเกอร์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับอันนี้เบอร์ 7 นะครับ Basic Sprinkler นะครับ อันละ 25,000อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูที่ร้าน gear shop แล้วกันนะ เพราะว่าของเนี่ยมันอยู่ที่ร้าน gear shop นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Basic Sprinkler นะครับ อันละ 25,000 ผมค่อนข้างจำได้นะครับ เพราะซื้อบ่อย แล้วก็อันนี้ครับ Advanced Sprinkler นะครับ แล้วก็ Godly Sprinkler อ่ะซื้อเลยนะครับ และอีกอันนึงก็คือ Master Sprinkler นะครับ ซื้อเลยเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะมีขายเนาะ โอเค เอาง่ายๆก็คือใช้ของทั้งหมด 4 อย่าง Basic Sprinkler Advanced Sprinkler Godly Sprinkler แล้วก็ Master Sprinkler นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะมีสปริงเกอร์อื่นๆ มาใช้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแนะนำแค่ 4 อันนี้นะครับ ไอเทมชิ้นต่อมานะครับจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ไอเทมชิ้นนั้นก็คือ Reclaimer นะครับนี่อันที่ไอเทมชิ้นนี้นะครับสีเขียวสีเหลืองแบบนี้นะครับหาได้จากไหนใช่ไหม Reclaimer เนี่ยหาได้จากโต๊ะ craft ตัวนี้นะครับหลังจากที่เข้ามานะครับมันจะมี Reclaimer ให้ craft อยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกแล้วก็กด craft ได้เลยนะครับซึ่ง Reclaimer นะครับก็จะใช้ Common Egg ใบละ 50,000 แล้วก็ Harvest Tool นะครับอันละประมาณ 30 ล้านนะครับแต่ว่าใช้ได้หลายครั้งแล้วก็ Shackle หรือว่าเงินอีก 500,000นะครับกด craft ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ craft ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน Harvest Tool นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอันละ 30 ล้านเห็นไหมมันก็ใช้ได้ประมาณ 5 ครั้งนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะเราซื้อไปเลยนะครับซึ่งจริงๆผมมีเยอะอยู่แล้วนะครับHarvest Tool ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เงิน 500,000 ใช้เวลา craft เนี่ย 25 นาทีนะครับซึ่งไอเทมอย่าง Reclaimer นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น แต่ถ้ามีเนี่ยก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายขนาดได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการขยายขนาดได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าขนาดของพืชแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับขนาดอย่างแรกก็คือขนาดต้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าต้นประเภทเดียวกันนะครับแต่ว่าขนาดของต้นเนี่ยมันต่างกันนะครับเห็นไหม violet corn นะครับแล้วก็อันนี้ violet corn เหมือนกันนะครับแต่ว่าขนาดมันต่างกันจังเลยนะครับทำไมมันถึงต่างกัน เหมือนกันครับเวลาเพื่อนๆปลูกไม้ไผ่เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าโอ้โหมันโตไม่เท่ากันเลยนะครับไม่ค่อยสวยเลย อันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของขนาดต้นนะครับซึ่งขนาดต้นเนี่ยมันจะสุ่มโตเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถใช้ Reclaimer กับพืชที่เรามีเมล็ดน้อยนะครับเราก็แค่ตัดพืชอันนั้นออกนะครับเพื่อที่จะเอาเมล็ดคืน แล้วก็ปลูกใหม่นะครับเพื่อที่จะสุ่มให้ขนาดของมันนั้นโตเป็นต้นที่ใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สุ่มจริงๆนะครับหรือว่าใครมีวิธีอะไรเพิ่มเติมที่จะทำให้ขนาดต้นมันใหญ่ก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับและนี่ก็คือหน้าที่ของ Reclaimer นะครับบอกแล้วว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับเพราะว่าขนาดต้นไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่นะครับกับขนาดของผลอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับขนาดของผลเนี่ยให้ดูก่อนนะครับ2ต้นนี้นะครับมีลำต้นที่ขนาดพอๆกันเห็นไหมต้นนี้เนี่ยอาจจะดูเล็กกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ผลของมันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เพื่อนๆมีขนาดต้นที่เล็กนะครับแล้วยังไม่มี Reclaimer ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับไม่ได้มีผลอะไรกับขนาดของผลผลิตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดเรื่อง Reclaimer ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับสรุปง่ายๆสำหรับเรื่อง Reclaimer นะครับก็คือถ้าไม่พอใจในขนาดต้นนะครับใช้ Reclaimer ตัดมันออกนะครับเอาเมล็ดคืนแล้วก็ปลูกใหม่รดน้ำให้มันโตแค่นั้นเองต่อมาในเรื่องของขนาดผลนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าขนาดผลเนี่ยมันจะเป็นขนาดอะไรที่ดูว้าวๆมากเลยนะครับเดี๋ยวดูแล้วกันนะอันนี้จริง ๆแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นต้นนี้ไหมต้นนี้นะครับต้นนี้แล้วก็ไอชมพูชมพูนี้นะครับเป็นเห็ดเนี่ยแล้วก็มีอันไหนอีกมีอันนี้ด้วยนะครับนี่ต้น Easter egg นะครับแล้วก็ต้นนี้ด้วยนะครับต้นพวกนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ผมเอามาปลูกรวมๆกันไว้นะครับแต่ก่อนที่ผมจะอัดคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็แยกเอาไว้เพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยให้เพื่อนๆรู้เอาไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วผมปลูกไอ้ต้นใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยรวมกันเอาไว้เป็นกระจุกเดียวโอเคต่อจากนี้นะครับจะเป็นวิธีการที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยออกผลผลิตที่ใหญ่แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเทคนิคที่ผมใช้นะครับก็คือใช้ Basic Sprinkler นะครับ3อัน Advanced Sprinkler 2 อันนะครับ Godly 1 อัน Master 1 อันนะครับจำเอาไว้ว่า Sprinkler 4 ประเภทนี้เนี่ยใช้อันแรก 3 อันที่ 2 2 แล้วก็อันที่ 3 กับ 4 นะครับ 1 แล้วมันจะใช้ยังไงใช่ไหมครับโอเควิธีการง่ายๆเลยเนี่ยก็คือวางสปริงเกอร์นะครับเอาไว้ให้มันใกล้กับต้นไม้ของเรานี่แหละนะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ามันมีเทคนิคยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเกี่ยวผลผลิตพวกนี้ก่อนนะครับแล้วทำใหม่ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเก็บเกี่ยวกันก่อนเลยนะครับเก็บเลยเก็บให้หมดแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Reclaimer ตัดออกก็ได้นะครับแต่ผมจะปลูกให้มันใกล้ๆกันเอาไว้นะครับเดี๋ยวลองขายดูก่อนแล้วกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้โอ้91 ล้านก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับจากที่เราเนี่ยเก็บแป๊บๆอ้าวมีอีกต้นหนึ่งนะครับยังลืมเก็บจริงๆต้นนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ Paradise Petal เนี่ยแล้วมันก็สวยด้วยนะครับเอา Paradise Petal ไปด้วยก็ได้นะครับแต่ก็ต้องเตือนเพื่อนๆก่อนนะครับว่าการใช้ Reclaimer เนี่ยก็ถือว่ามีต้นทุนพอสมควรนะครับ การเก็บครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ 4 5 6 ล้านประมาณนี้ครับผมจำไม่ได้เหมือนกันประมาณ 6 ล้านเนี่ยไม่เกิน 6 ล้านนะครับตอน 1 ต้นนะตอน 1 เมล็ดที่เราจะได้คืน หลังจากที่เตรียมสถานที่แล้วนะครับผมก็จะเตรียมเมล็ดเอาไว้นะครับในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะปลูก Rosy Delight นะครับ Paradise Petal แล้วก็จริงๆมันจะมีเห็ดด้วยนะครับแต่รอบนี้ผมจะไม่ปลูกแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแค่ Rosy Delight แล้วก็ Paradise Petal นะครับอันนี้ผมเผลอเอา Basic Sprinkler วางไว้ตรงนี้นะครับกดผิดโอเคเดี๋ยวผมจะเอา Rosy Delight นะครับปลูกอยู่โซนนี้ก่อนนะครับโอเคกดเลย4ครบแล้วนะครับแล้วก็ Paradise Petal เนาะเดี๋ยวผมก็จะหยอดไว้แถวนี้เหมือนกันนะตอนนี้เหมือนกับว่าขนาดของ Rosy Delight เนี่ยมันจะขนาดใหญ่ไปนะครับ มันก็เลยวางกระจุกกระจุกกันไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะพยายามวางให้มันใกล้ที่สุดนะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะแค่ 1%อยู่นะครับ ในขณะนี้เนี่ยผมจะพยายามรดน้ำให้ต้นไม้เนี่ยมันใกล้ๆกับ 100%ก่อนนะครับ แต่ก็ยังไม่ให้ถึง100เนาะ เราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ 26 แล้วนะครับ แล้วก็ไอตัว Paradise Petal เนี่ยก็ใกล้แล้วนะครับ น่าจะใกล้ครบ100แล้วนะครับ เราก็รดให้มันใกล้ๆ100ก่อนนะครับ และก่อนที่จะ100นะครับ ให้เพื่อนๆวางสปริงเกอร์เอาไว้ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวาง basic sprinkler เอาไว้ 3 อันเหมือนที่บอกเพื่อนๆไปนะครับอันนี้ 3 อันแล้วนะครับ แล้วก็ advanced sprinkler อีก 2 อันนะครับ วางทับไปเลย แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น Godly นะครับ 1 อัน แล้วก็ Master อีก 1 อันนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมวางทุกๆอย่างรอไว้หมดแล้วนะครับ ต่อจากนี้ครับเดี๋ยวผมจะพยายามรดน้ำให้มันเต็มร้อยให้ไวที่สุดนะครับผมก็รดน้ำไปเรื่อยๆเลยนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็พยายามรดน้ำเอาไว้เยอะๆแล้วกันนะครับตอนนี้ Rosy Delight ของผมก็ 70-80 แล้วนะครับพอแนะนำเพิ่มเติมก็คือเพื่อนๆอาจจะต้องเตรียม watering can เอาไว้ด้วยนะครับต้นคลิปผมลืมบอกใช่ไหมโอเคครับประมาณนี้ Rosy Delight ของผมนะครับตอนนี้ก็โตแล้วนะครับครบ 100%แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแค่ผลผลิตนะครับที่จะงอกออกมาจากด้านบน ต่อจากนั้นนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำอย่างเดียวเลยเนี่ยก็คือรอเพียงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าขนาดของ Paradise Petal ตอนนี้เนี่ยคือใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ยังโตไม่สุดด้วยนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำอย่างเดียวเลยคือออกจากเกมนะครับขั้นต่ำก็สักครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ 1 ชั่วโมงเลยก็ได้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะกด leave ออกจากเกมนะครับหลังจากออกเกมมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อนๆเพิ่มเติมแล้วกันว่าสาเหตุที่เราจะต้องออกจากเกมเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วมีอะไรที่ผมจะต้องอธิบายเพื่อนๆเพิ่มอีกบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับสาเหตุที่ต้องออกจากเกมนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ในเกมเนี่ยระยะเวลาของสปริงเกอร์แต่ละตัวนะครับมันจะมีเวลาที่ค่อนข้างสั้น เมื่อเทียบกับตอนที่เราออกเกมไปแล้วนะครับเพราะถ้าเราออกเกมเนี่ยมันจะยื้อเวลาหรือว่าดึงเวลาสปริงเกอร์เอาไว้ค่อนข้างนาน ซึ่งหลายๆคนนะครับก็บอกว่าให้ออกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะบอกผมยังไงแต่ผมเนี่ยคิดว่าออกนานๆก็ยังดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะออกไปเลย 1 ชั่วโมงเต็มๆหรือว่าใครคิดว่าเอ้ย1ชั่วโมงมันน้อยไปนะครับอยากออกเผื่อสัก 2-3 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับอาจจะไม่ต้องเล่นสักพักนึงก็ได้นะครับเผื่อมันจะโตใหญ่เท่าบ้านอะไรแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเรื่องของสปริงเกอร์นะอาจจะมีหลายๆคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้ 3 อันนะครับเพราะว่าในเว็บไซต์หรือว่าข้อมูลจากที่ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า สปริงเกอร์แต่ละอันนะครับมันจะไม่ stack หรือว่าทับซ้อนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวางสปริงเกอร์อันเดียว สมมุติว่าเป็น basic สปริงเกอร์แล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าเราวาง basic สปริงเกอร์3อันแน่นอนนะครับว่ามันทับซ้อนกัน แต่หลาย ๆ คนเนี่ยก็จะพูดประมาณว่าเฮ้ยถึงมันทับซ้อนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะช่วยยืดระยะเวลาไปได้ ซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะยืดระยะเวลาไปยังไงในเมื่อเราก็วางมันพร้อม ๆ กันอยู่ดีนะครับแต่ด้วยราคาของ basic สปริงเกอร์ที่มันไม่แพงมากนะครับแล้วมันก็หาง่ายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องงกอะไรมากนะครับถ้าสมมติว่าวาง 3 อันแล้วมันสบายใจก็วางไปเลย 3 อันนะครับรวมถึง advance ด้วยเนาะมันก็พอมีเยอะพอสมควรก็วางไปเลย 2 อันนะครับก็นั่นแหละครับถ้าสมมติว่าเราสบายใจที่จะวาง 3 อันนะครับก็วางไปส่วนผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยวางอันเดียวมันอาจจะไม่ชัวร์เลยครับก็เลยวาง 3 อันอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ 3 อันเนี่ยมันอาจจะกินพื้นที่แบบว่าครอบคลุมก็ได้พื้นที่ของมันเนี่ยอาจจะเล็กนะครับเพราะฉะนั้นก็วางไป 3 อันก็ไม่น่าเกลียดอะไรหรอกต่อไปนะครับอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้ทำก่อนที่จะออกจากเกม ก็คือเราเนี่ยควรที่จะวางสปริงเกอร์ก่อนที่ผลผลิตจะงอกขึ้นมาหรือเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือก่อนปลูกต้นไม้นั่นเองแต่ในส่วนของผมที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือผมปลูกต้นไม้ก่อนใช่ไหมซึ่งผมก็คือมีเหตุผลอยู่นะครับเพราะว่าสปริงเกอร์เนี่ยมันจะส่งผลต่อผลเท่านั้นนะครับไม่ได้ส่งผลต่อลำต้น เพราะฉะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าต้นไม้ของเราเนี่ยยังเติบโตได้ไม่เต็มร้อยนะครับผลมันก็ยังไม่ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับสังเกตก่อนว่าต้นเนี่ยเต็มร้อยหรือยังนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเปอร์เซ็นต์มันขึ้นอยู่นะครับ80-90%เนี่ยเราก็ปักสปริงเกอร์รอไว้ได้เลยนะครับแต่มันก็จะมีอยู่บางต้นนะครับที่เมื่อกี้เนี่ยผมปักสปริงเกอร์หลังจากที่มันเต็มร้อยนะครับก็คือพวก Paradise Petal ในส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ shovel หรือว่าอุปกรณ์แรกเริ่มเลยนะครับพลั่วของเราเนี่ยเลือกตีเฉพาะส่วนของดอกเพื่อที่จะทำลายมันได้นะครับหลังจากนั้นดอกที่มันงอกออกมาใหม่เนี่ยมันก็จะได้รับผลจากสปริงเกอร์เต็มที่นะครับในตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังคิดว่าเฮ้ยแล้วมันจำเป็นต้องทำลายด้วยหรอนะครับหรือว่าทำไมต้องปักสปริงเกอร์ก่อนนะครับวางสปริงเกอร์ทีหลังไม่ได้หรือไงนะครับคำตอบก็คือไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆวางสปริงเกอร์ทีหลังเนี่ยดอกไม้ที่มันงอกมาอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะไม่ได้รับผลของสปริงเกอร์หรือถ้าได้จริงๆเนี่ยมันก็จะได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นในวินาทีแรกที่ดอกไม้งอกออกมาจากลำต้นเนี่ยมันควรที่จะได้รับเอฟเฟกต์จากสปริงเกอร์นั้นเลยนะครับเพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ของมันเนี่ยชัดเจนแล้วก็ได้เยอะที่สุดนั่นเองและนี่ก็คือสาเหตุนะครับที่ทำไมเราจะต้องวางสปริงเกอร์ก่อนที่จะปลูกต้นไม้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าจริง ๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปลูกต้นไม้ทีหลังเสมอไปนะครับแต่ขอให้ผลผลิตหรือว่าดอกของมันเนี่ยงอกออกมาหลังจากที่สปริงเกอร์เนี่ยทำงานแล้วเพียงแค่นั้น แล้วก็ออกเกมได้เลยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าออกสัก1ชั่วโมงกำลังดี ต่อจากนั้นนะครับเทคนิคต่อไปนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยมี mooncat นะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับใช้ mooncat หรือว่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถเพิ่มขนาดให้กับผลผลิตของเรานะครับโดย mooncat เนี่ยจะมีความสามารถในการหลับนะครับถ้าสมมติว่ามันไปหลับข้างๆกับผลไหนหรือว่าต้นไหนนะครับมันจะเพิ่มขนาดให้กับผลนั้นหรือว่าต้นนั้นตามเลเวลของมันเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยถ้ามี mooncat นะครับแล้วต้องการผลผลิตที่มีขนาดใหญ่เอาไปอวดคนอื่นนะครับก็อย่าลืมเลี้ยง mooncat เอาไว้ด้วยนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเทคนิคที่ผมจะให้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีแล้วกันสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับอย่างแรกอุปกรณ์ต่างๆที่ทำให้พืชของเพื่อนๆนะครับมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือประเภทที่ทำให้ต้นโตนะครับก็คือ reclaimer นะครับก็คือตัดแล้วก็ ปลูกใหม่เรื่อยๆจนกว่ามันจะโตนะครับ อันนี้ก็คือแยกไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าผลผลิตที่เราอยากได้เนี่ย เราจะต้องใช้สปริงเกอร์นะครับ หรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันว่า sprinkler method นะครับสำหรับผมนะครับ ผมจะใช้สปริงเกอร์ Basic 3 Advanced 2 Godly 1 Master 1 วางใกล้กับต้นไม้ให้ครบ โดยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยวางหลังจากปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ เทคนิคที่อยากจะแนะนำให้มันชัวร์ๆสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็คือหลังจากที่วางสปริงเกอร์ครบแล้วนะครับ ก็ใช้ shovel ของเราเนี่ยหรือว่าพลั่วของเรานะครับ ทุบดอกมันสักอย่างละ1ทีแล้วกัน ให้เหลือแต่ลำต้นนะครับ ย้ำนะครับว่าทุบแค่ดอกหรือว่าทุบแค่ผลผลิตเท่านั้นนะครับ อย่าไปทุบต้นนะ หลังจากนั้นครับ หลังจากที่สปริงเกอร์ทำงาน หลังจากที่เราเคลียร์ดอกไปแล้วนะครับ ออกเกมเลย 1 ชั่วโมงจบนะครับ แล้วกลับเข้ามา เทคนิคเพิ่มเติมก็คือใช้ moon cat หรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆที่เพิ่มขนาดได้นะครับ เพื่อนๆก็ไปอ่านดูแล้วกันว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวไหนบ้างที่สามารถเพิ่มขนาดผลผลิตของเราได้ และนี่ก็คือเทคนิคทั้งหมดของผมนะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลย ผ่านไปเนิ่นนานซะเหลือเกินนะครับ จริงๆก็คือเกินชั่วโมงมาเยอะมากนะครับ ผมรอมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ พอดีว่าผมไปข้างนอกมา สภาพมันยังดูปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งแล้วเราดูซิว่าสภาพก่อนที่เราออกไปหมายถึงว่าก่อนที่เราออกไปเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ นี่ครับเพื่อนๆขนาดที่แท้จริงนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยออกไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะได้ผลแบบเดียวกันนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่าสภาพลูกๆเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาต้นไหนก่อนดี เอาสักต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา trowel ดึงออกมานะ และอันนี้นะครับก็คือ Rosy Delight นะครับเป็นยังไงบ้างสภาพคือใหญ่มากนะครับ จากปกติเนี่ยเพื่อนๆก็คงเห็นนะครับว่าสภาพมันเล็กนิดเดียวเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเอาอะไรดีล่ะ เดี๋ยวพยายามดึงออกมาก่อนทีละลูกนะครับผมดึงออกมายาก Paradise Petal เลยครับไหนดูซิมันจะใหญ่สักแค่ไหนนะครับโห ใหญ่มากนะครับ จริงๆแล้วผมชอบมากเลยนะ คือจริง ๆ ดอกมันสวยมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนจะติดสถานะอย่างอื่นด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันติดอะไรบ้างถ้ายังไม่ติดแล้วมี2สีนี่คือสวยมากเลยนะครับ แล้วผมชอบดอกไม้มากเลยนะครับ จริงๆคือมันไม่ใช่ดอกไม้นะ แต่รูปร่างมันเนี่ยเหมือนดอกไม้นะครับ ก็คือดอกไม้นะมันจะเก็บแล้วหายไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะไม่หายไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดอกต่อไปหรือว่าพืชชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ้าว อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าก็ได้ผลเหมือนกันเห็นไหม Easter egg เนี่ยใหญ่มากนะครับ จากปกติเนี่ยผลมันจะเล็กแค่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับมันใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับ โอ้โห คือใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 10 เท่าได้นะ นี่คือ Paradise Petal อีกอันนึงนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ แล้วก็พอติดสีอื่นนี่สวยกว่าเดิมด้วยนะครับ เป็นไง มี rainbow ด้วย แต่ตอนนี้เหมือนผมจะติดเลยครับ จะออกยังไงดีล่ะ อ่ะ ต้นต่อไปนะครับ เหมือนกับว่าแต่ละต้นเนี่ยมันจะใหญ่ซะจนเกินไปนะ โอเค Rosy Delight อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เหมือนจะใหญ่กว่าเดิมด้วยนะ วางไว้ตรงไหนดี วางได้ไหมตรงนี้ ต่อไปParadise Petal นะ ก็ยังใหญ่อยู่ดีนะครับ ต่อไปก็เป็น Paradise Petal อีกหนึ่งต้นนะครับ โอ้โห ใหญ่ทุกต้นเลยนะครับ มีอะไรอีกไหม เหมือนจะมี Rosy Delight อีกนะครับ ซึ่งต้นนี้น่าจะใหญ่สุดหรือเปล่า อ่ะ แปะไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับ Rosy Delight เอาไว้มุมๆแล้วกัน แล้วก็ Paradise Petal ที่เหลือนะครับ โห ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่นะครับวางไว้เลยคือมันใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ Paradise Petal นะครับอีกต้นหนึ่งแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็น่าจะเป็น Paradise Petal เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าขนาดของผลต่างๆที่เราเนี่ยได้ทำการ buff นะครับด้วย Basic Sprinkler Advanced Sprinkler Godly แล้วก็ Master Sprinkler นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า 3 อัน 2 อัน 1 อัน 1 อันนะครับตามลำดับเนาะมันก็จะให้ผลผลิตที่ค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่นะครับซึ่งผลผลิตที่ค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่เนี่ยก็มีราคาที่สูงไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คราคากันดูไหมเดี๋ยวเราจะใช้ Magnify นะครับหรือว่าแว่นขยายนะครับเช็คราคาดูเอาเป็นอันนี้ก่อนละกันนะครับเอาแบบนี้แบบนี้คือไม่ติดสถานะอะไรเลยนะครับลองเช็คดูซิ1,800,000นะครับอันนี้ก็คือ Rosy Delight ธรรมดาเลยนะครับต่อไปถ้าสมมติว่าเป็น Paradise Petal ล่ะจะเท่าไหร่นะครับลองดูซิ35 ล้านนะครับอันนี้ก็คือราคาแบบชิวๆเลยนะครับแต่อันนี้เป็น rainbow ใช่ไหมเอาแบบไม่ rainbow ดูก็ได้อันนี้ 700,000นะครับแต่โดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับตามความคิดเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าความคุ้มค่าของการสร้างผลผลิตที่ใหญ่นะครับมันก็ไม่ได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่ในกรณีที่มันใหญ่ใช่ไหมมันก็เพิ่มมูลค่ามาจริงๆแต่สุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะต้องเก็บมันไว้ก่อนเพื่อที่จะให้มันเนี่ยติดสถานะต่างๆนะครับราคาของมันเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและนี่ก็คือไอ้ผลผลิตที่มันใหญ่ๆนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเอาไปขายกันในราคาพันบีหรือหลายพันบีนะครับก็คือวิธีนี้นี่แหละต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันยังไม่ใหญ่เท่ากับที่เพื่อนๆเคยเห็นนะครับอาจจะแบบนี้อ่ะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าบางต้นเนี่ยมันใหญ่มากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือความใหญ่เพิ่มเติมต่อจากนี้นะครับก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเพชรหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ช่วยเพิ่มขนาดให้กับผลผลิตอย่างที่ผมแนะนำไปก็เป็น Moon Cat นั่นเองนะครับสรุปข้อเสียเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือหลังจากที่เราเก็บมันมาแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับไอ้ Rosy Delight อะไรที่มันใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยเมื่อมันงอกใหม่นะครับมันก็จะกลับมามีขนาดเท่าเดิมสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับก็หวังว่ามันจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เทคนิคอะไรไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการทำให้พืชใหญ่หรือว่าผลผลิตใหญ่ทั้งในเรื่องของลำต้นแล้วก็ผลผลิตนะครับเอาเป็นว่าใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับบ๊ายบาย